มาแล้วจ้า ครัวสมพรยินดีต้อนรับนะคะ มาจ้าเมนูวันนี้แซ่บอีกเหมือนเดิม ครัวสมพรมีแต่เมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นปลาหมึกกรอบนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ทีแรกมันมาชิ้นใหญ่นะคะ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ วันนี้จะนำมาผัดกระเพรานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมสับ พริกแดงสับนะคะ ซอยแล้วก็มีใบกระเพรา ใบกระเพราแดงนะคะ วันนี้ นี่เลย ใบกระเพราที่หลังบ้านนะคะ ก็ ใบไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยสมบูรณ์นำมาผัดกระเพราได้จ้า เราก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เราก็จะนำพริกกับกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ มาเจียวกับน้ำมันให้หอมก่อน เสียงก็จะแหบๆเป็นหวัดมากเลยวันนี้เจ็บคอ กินผัดกะเพราแซ่บๆหวัดจะได้หาย พริกแดงนี่เลย แซ่บๆจ้า ก็เป็นเมนู ที่ครัวสมพรทำบ่อยมากเลยสำหรับเมนูผัดกะเพรา <coughs> กระแอมกระไอแสบคอ ฉุน ฉุนพริกกับกระเทียม เจียวหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้า ปลาหมึกกรอบผัดกระเพราแซ่บๆ เมนูผัดกะเพราสมพรก็จะกินเป็นประจำเลย ผัดอะไรก็ส่วนมากจะใส่พริก ลูกชายชอบนะคะ แต่ไม่ชอบรสจืดๆ ก็เลยเมนูผัดกะเพราก็เป็นเมนูประจำครัว ไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้า แซ่บๆ ไม่ต้องเค็มเยอะนะคะ เราก็จะมี ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยใส่ลงไปด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนี้ก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไม่ต้องเยอะ เราค่อยมาปรุงเพิ่มทีหลังได้นะคะ อร่อยอร่อยจ้า น่ากินมากๆเลยสำหรับเมนูนี้ เราก็มาเติมความหวานนิดนึงนะคะสำหรับน้ำตาลทราย ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้เข้ากันนะคะสำหรับเมนูผัดกระเพราปลาหมึกกรอบ แซ่บๆ อร่อยอร่อย เราก็ ให้ปลาหมึกสุกนิดนึง นี่เลยจ้า อร่อยมากเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ ใครชอบก็ลองนำไปทำทานดูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ปลาหมึกปลาหมึกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ น้ำจะออกมาเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำเลย ปลาหมึกก็เริ่มหดตัวน้ำก็จะออกมานะคะ ก็ผัดให้น้ำแห้งนิดนึง ใครที่ชอบมีน้ำขยำข้าวก็ใช้น้ำเยอะหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้สมพรจะผัดให้แห้งนะคะ ปลาหมึกก็สุกแล้ว เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูผัดกระเพราเสร็จแล้วจ้า มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลย กับเมนูผัดกระเพราหมึกกรอบ นี่ปลาหมึกดิ้งดึงดิ้งดึงน่ากินไหมคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับเมนูนี้สมพรรับประกันความอร่อยจ้า นี่เลย ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปค่ะมาทานด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะคะ จากครัวสมพรจ้า สวัสดีค่ะ